ไลฟ์สดในเพจอย่างเงี้ยฟอร์ดจะเข้ามาไลฟ์บ่อยๆนะครับ แต่ว่ากฎในเพจฟอร์ดยังไม่รู้เลยนะครับว่าแบบเปิดเพลงได้ไหมหรือว่าอะไรได้ไหมครับถ้าสมมุติว่า ทุกคนรู้บอกหน่อยนะครับว่าแบบทำอะไรไม่ได้บ้างเวลาไลฟ์สดอะไรเงี้ย อุ้ยคนดูเยอะนะเนี่ย เอา feel TikTok เลยครับไลฟ์แบบ feel TikTok เลย แต่ว่าทางเพจน่าจะ เปิดเพลงไม่ได้หรือเปล่าครับ คุยกันได้นะครับทุกคนทักทายกันได้นะครับ โอ้คนดูเยอะนะเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับครูสอนนาฏศิลป์เฮ้ยฟอร์ดยังจำได้อยู่เลย
ไม่ได้มาแบบนานมากเลยนะครับทุกคนไม่ได้
หอม รอได้เลยครับ ได้เลย อันนี้ไม่ได้มาแบบนานมากเลยนะครับทุกคนไม่ได้มาแบบประมาณแบบอู้หลายเกือบปีได้อะ ปกติไม่ค่อยไลฟ์ทางเพจเลย ไลฟ์แต่ต่อครับผม มันพูดถึงชื่อแอปอื่นได้ไหมเอ่ยมีใครรู้บ้าง กลัวติดลิขสิทธิ์เพลงนั่นน่ะสิงั้นยังไม่ต้องดีกว่าเนาะ ไม่ต้องเปิดเพลงดีกว่าแบบนี้ดีกว่าชิวๆสวัสดีครับพี่ สุรีรัตน์ ทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากอุดหนุนหมูผมด้วยนะ นี่นะครับหมูแดดเดียวที่ไม่โดดเดี่ยวแน่นอนนะครับสนใจนะครับสามารถทักแชทเพจได้เลยนะครับ น้องฝนน่ารักจังขอบคุณครับสนใจสามารถทักแชทเพจได้เลยนะครับหมูแดดเดียวไม่โดดเดี่ยวแน่นอน นี่ สวัสดีค่ะน้องสวัสดีครับสวัสดี106คนนะครับสวัสดี111คนนะครับ สักวันนะครับเราจะไอ เพจนี้จะต้องถึง 1,000 คนวันนี้เราเอา120คนไปก่อนเนาะ ใครสนใจหมูแดดเดียวนะครับอย่าลืมทักแชทมาทางเพจได้เลยครับเดี๋ยวผมรอตอบวันนี้เลย หมูแดดเดียวที่ไม่โดดเดี่ยวแน่นอน200กรัมนะครับแบบนี้เลยหมูแบบเย็นๆแบบนี้เลย200กรัมราคา149บาทครับหมูอร่อยมากค่ะเฮ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณรีวิวด้วยนะครับผม จริงไหมครับอร่อยมากต้องซื้อไปซ้ำอีกแล้วครับ น่ารักจังรักได้ปะเฮ้ย ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ เปิดเพลงไม่ได้พูดถึงแอปอื่นก็ไม่ได้โอเค ได้เลยไม่พูดถึงครับไม่พูดถึง แล้วพูดถึงคนอื่นได้ไหม <laughs> แล้วถ้าสมมติเปิดเพลงอื่นเปิดแอปอื่นไม่ได้แล้วพูดถึงคนอื่นได้ไหมครับ ถ้าเปิดไม่ได้ก็พูดถึงคนอื่นก็ได้นะ เพื่อนถึงเพื่อนอะไรเงี้ยถึงแม่ถึงน้องอะไรเงี้ย สวัสดีไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบเคลียร์บัตร สวัสดีครับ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  ติดตามน้องฟอร์ดดูเพราะยิ้มหวานเฮ้ย อีหลีบอ อีหลีบอครับพี่เคเค พูดได้ใช่ไหม มะม่วงกวนครับ คนอื่นคือคนไหน สวัสดีจ้าน้องฟอร์ดสวัสดีครับพี่มนทิลา ขยันแท้นายอีหลีบอกครับ สวัสดีพี่อ้อคนสวยด้วยนะครับฮะ <laughs> น้องฟอร์ดน่ารักขอบคุณครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆละ มุ้ยใครส่งดาวให้ฟอร์ดตั้ง3ดวงเนี่ย อีหยังกรุบกรุบ อะไร อะไรครับพี่เตี้ย ได้รับหมูแดดเดียวแล้วค่ะขอบคุณครับ เล่าแล้วกับแปลน้ำแน่ข่อยฟังบ่ออก <laughs> ขอบคุณดาวด้วยนะครับที่ส่งให้ผม เอ้ยมะม่วงอร่อยมาก รอจางวันนี้ สงสัยไม่ได้ไปเรียนครับแล้วก็นอนอิ่ม ฟ้าฟ้า หักตัดเนอร์ <laughs> หักไผ่ครับ หักไผ่เนาะ โอ้ยแม่ไก่สวัสดีครับแม่ไก่ สวัสดีระพีวิทย์ด้วยนะจ๊ะ กินมะม่วงอ่ะแล้วติดฟัน แต่ถ้าคนกินแต่ถ้ากินคนกินมะม่วงอ่ะจะติดใจ เลิกสอนไวจังวันนี้ปิดนะครับโรงเรียนปิดภายในครับ กินไรครับมะม่วงกวนครับ สวัสดีพี่แพรวด้วยนะครับโอ้โห จำพี่แพรวได้มาเม้นทุกช่องเลย มาเม้นทุกช่องทางเลย สู้ๆนะครับคนเก่งได้ครับ มาอุดหนุนหมูผมแล้วหมูเด็ดเดี่ยวที่ไม่โดดเดี่ยวแน่นอน200 กรัมนะครับ แบบนี้เลย ปีใหม่เที่ยวไหนอยู่บ้านนี่แหละครับน่าจะไม่ได้ไปไหนละ ไม่ได้แบบไม่ได้มีคนให้เขาดาวด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ต้องอยู่บ้านไปก่อน น่ารัก ขอบคุณครับ เจ๊ปอนปลานินสดหวัดดีป๊าป๊า เจ๊สี่พาเพลินเฮ้ย เจ๊สี่พาเพลิน พาฟอร์ดไปร้องเพลงหน่อย จุงกะจ้าครับผม ไม่กินหมูกินหนูได้ไหมเฮ้ย มุกเสี่ยวเฉยเลย น่าทานมากครับทุกคนมาช่วยอุดหนุนหมูผมหน่อยนะครับวันนี้50ออเดอร์ครับถ้าขายหมดวันนี้พรุ่งนี้ฟอร์จะพาน้องไปซื้อ iPad 2 แพ็คอุ้ยทักแชทเพจได้เลยครับ ทักแชทเพจได้เลยครับทักแชทเพจได้เลยครับวันนี้ฟอร์จะพาน้องสาวมาไลฟ์ให้ไลฟ์ขาย TikTok เอ้ยให้ไลฟ์ขายต่อครับ แล้วก็ถ้าขายหมดก็เดี๋ยวพาไปซื้อ iPad เลย มาเป็นพระเอกหมอลำมาสอนหน่อยครับสอนหน่อยว่าฟอร์ต้องร้องยังไงฟอร์ร้องเป็นแต่เพลงลูกทุ่งอย่างนี้น่ะ <laughs> โบแมนหมอเดาเดล่าอย่างจังซี่บอกอย่างนี้บอกครับ เดี๋ยวลองกินหมู อร่อยแม่จะสั่งอีกได้เลยครับทอดแบบกระทะไร้น้ำมันก็ได้ครับหรือว่าจะแบบเอาไป ทอดแบบ เตาถ่านนี้ก็ได้ครับ อยากไปเป็นพระเอกหมอลำละแต่ว่าร้องหมอลำไม่เป็นคือพูดอีสานบ่ได้ครับเว้าอีสานบ่ได้มันอัน เวลาเว้ามันสิแบบ พยายามครับมันดูแบบพยายามมันเว้าบ่คือครับเว้าเป็นแต่เขมร พี่จ๊ะจ๋าปทุมธานี FC ครับขอบคุณมากพี่ <coughs> ฝากเอ็นดูผมด้วยนะ มาจะสอนได้ใช่ไหมพี่ถ้าสมมติว่าฟอร์ดไปเป็นพระเอกหมอลำเนี้ยมันจะมีแม่ยกเพิ่มไหม จะสอนจริงเหรอครับ งั้นถ้าเป็นงานแรกพี่ออกแค่ค่ารถค่ารถให้ผมก็พอให้ค่ารถค่าห้องให้ฟอร์ดก็พอเดี๋ยวฟอร์ดจะไปออกงานให้ เพราะว่าฟอร์ดจะลองขึ้นเวทีดู ว่าวทุกมือกะเก่งเองเอ้ย จะสั่นก็ว่าวทุกมืออยู่แล้วบ่เห็นเก่ง <laughs> ฟอร์ดก็ว่าวทุกมืออยู่แล้วดิ <laughs> 1,000ได้กี่แพ็คครับ แทน 1,000ได้กี่แพ็ค 1,000ได้กี่แพ็คหมูอ่ะ 1,000ได้กี่แพ็คก็หนึ่งครับ ประมาณ10แพ็ค9แพ็คครับประมาณ 8-9 แพ็คครับ8แพ็คครับ8แพ็คอ่ะแถมให้ คนละว่าวฟอร์ด ฮะ ได้ อยากเห็นบนเวทีได้ครับถ้าเห็นฟอร์ดบนเวทีพี่ถ้าฟอร์ดไม่เห็นพี่นะ เจอกันเลย ชอบเธอพูดภาษาสวยไม่ใช่ครับฟอร์ดพูดภาษาเขมร เลยบัตร รอดูหมอ เปรี้ยวพอใจมาก มีเนื้อไหมคืออะไรอ่ะเนื้ออะไรอ๋อมีครับมี เนื้อหมู ชีวิตนี้ขาดฟิลเตอร์ไม่ได้เลยทุกวันนี้ ขาดปุ๊บเหมือนแบบไม่มีชีวิตหมอลำน้องใหม่ ซ้อมก่อน อูละนายน้อยเอ้ย พระบนเฮาสีบาย ไล่ไล่สได้สรา นั่นแหละเวลาพูดน่ารักดีได้ครับแต่น้องเยอะสดับบัตเบอร์ราจองสดับบัตแต่ คาน้องเยอะสดับเบอร์สดับมันเจ๊งก็มันอันนี้เอ้ย มันเยอะสดับแต่เด้อบัตเบอร์ราสดับมันเจ๊งก็ตัวรัวราแต่สดับเจ๊งเกิด สดับด้วยวะ เฮ้ยกลับเร็วจัง ฮะ จริงเหรอ กูไลฟ์สดอยู่นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปบอก
เออว่ะจริงด้วย ทักรอหรือเพจอ่ะเพจเลยครับทักเพจผมมาเลยพี่เตี้ยพี่เตี้ยจะซื้อหมู พี่เตี้ยจะซื้อหมู <coughs> จะขึ้นบนเวทีจริงไหม จริงถ้ามีคนชวนไปฝอก็ไปอยู่ แต่ให้โจทย์ฝอมาก่อน2 บ วก 2เท่ากับ4อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณครับพี่เตี้ยน่ารักมากเลย